เซ็ตของก็ประมาณนี้นะถ้าไม่เจอพวก
ขาเป็นยังไง
ตัวอะไรที่แบบนี้
หนาวไหม
นี่จะทำแบบนี้ก็ได้แล้วก็ทำแบบนี้เลย
ขาเป็นยัง ขาเป็นยัง ไม่น้ำเป็นยัง
แต่ฟอร์เรนเขาบัฟ แรงขึ้น
ไปฉี่ไหมไปพาไปฉี่
เดี๋ยวพาเอาดาร์กล่างสองนะท่านผู้ชม
ไปไหนไม่ไป
วิธีฆ่าดาร์กล่าง วิธีสู้กับดาร์กก็ สบายๆนะ
ได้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 
สอนรามกับดาร์กก็ได้
ได้ได้
นี่ท่านผู้ชมชิวๆ
โอ้ย หลังปวดเลยนะ
พอครบทุกดอกแล้วมันก็ skill จะ reset เสร็จหมดเลย
ขาหลับเนี่ย
ท่านผู้ชม ยิ่งแทงยิ่ง reset
เออขา
ชิ่งแบบนี้
นะ
นี่คราวนี้เราจะสู้กันแบบ สู้กับแก๊ก เราไม่ยอมโดนซีซี นี่ท่านผู้ชม วิธีลำฟอร์เรนง่ายๆฉบับง่ายๆ แต่ดอกไประยะไกลแล้วก็ฟัน แรงมากเลยท่านผู้ชมดู
อยู่ไม่ติดไม่
อันนี้ของแท้งมันก็ต้องออกเลยนะท่านผู้ชม งั้นถ้าแบบไม่ออกของแท้งให้ดู เอาแบบออกแค่ชิ้นเดียวอะไรเงี้ย
เดี๋ยว
มันมีเทคนิคเนี่ยท่านผู้ชม
พวกเราไม่ถึงที่เสียได้
ไม่ ถอยๆกัน อืม นี่ อุ้ยปลาผัด เอาไว้นะท่านผู้ชม เดี๋ยวรอมันเดินมาตรงนี้กัน
นะบอกไหม
นี่ท่านผู้ชม สมมติท่านผู้ชมจะฟิกมาดอกใช่ไหม ก็ดูก่อน ถ้าเห็นแบบระยะแบบพอได้ก็แบบ
Thy lips are like, um, whatever, I'll finish this later.
เอาเลย อะไรอย่างงี้
อืม อืม
แต่ท่านผู้ชม ล้ำแค่ดอกใหญ่แค่นี้ก็ฆ่าแก๊กได้แล้วแก๊กที่อึดมาก
เออเออ กินน้ำไหมกินน้ำ ทำไม นอนไหม
ผมว่ามันไม่คุ้มนะท่านผู้ชม
พี่โจนเล่นอะไร เล่นตูนไหม
อ๋อรู้ละทำไมถึงแรง
ไปเล่นเกมกับพี่
เห็นท่านผู้ชมผมลืมกดรีกูดาว
หาพ่อดีกว่า
ฟิก เดี๋ยวรอแก๊กหนึ่งมา แล้วเราก็ปาไปอีกหนึ่งดอก
Later.
สมมุติตอนนั้นที่ไม่ได้ใช้ flicker ไว้นะ
เราไปกินนมไปกินขนมก่อนไหม
ท่านผู้ชมเนี่ย
ไปกินขนมก่อนนะ คืนทำไมที่กล่องโค้งกล่อง
Any ladies here?
ข้าวไม่เห็นเก็บเลยเนี่ย
นี่ท่านผู้ชม แค่นี้ก็ได้แล้ว
กินไปยัง
You have bad form, my friend.
กล้วย
วิธีหนีเออ อย่างแรงท่านผู้ชม เห็นไหม damage มันจะแรงนั่นนี่
Yeah.
แบบนี้ถ้า
ขอกินกล้วย
อย่าหาหาออกตามน่ะ เซตนี้ มันไม่ใช่เซตที่เอาไว้เล่น
นอน
<laughs> แรงเลยใช่ไหมท่านผู้ชม คนเพิ่งเล่นอย่าหาทำตามนะเอาครับเอาแท้งคาป้อมแบบเนี้ย มีตัวหนึ่งที่ฟอร์เรนแพ้ทาง late game นั่นก็คืออาเลน อันนี้มันก็แรงเกินนะ แรงมากเลย ตุ่ม เลือดมันเท่าไหร่ นะท่านผู้ชม คนเพิ่งเล่นอย่าหาทำนะฟอร์เรน <laughs> ฟอร์เรนเอาการ์ดคาป้อม ไม่มีใครเขาเคยทำรู้ว่าท่านทำไมท่านผู้ชมมันไม่คุ้ม <laughs> เพราะว่ามันไม่คุ้ม เห็นไหม damage เริ่มแบบ ถ้าจะออกเจาะเกาะแบบนี้แนะนำมุนาลศาสตร์ไปเลยถ้าเกาะศัตรูเยอะอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วมันควรออกรถเกาะนะท่านผู้ชมมันเป็น fighter ฟอร์เรน นี่ท่านผู้ชมสมมติท่านผู้ชมมี flicker ก็ flick ไปเลย อ่ะ แต่ถ้าวิ่งไม่ถึง ก็ ulti ช่วย flick นี่ท่านผู้ชมวิธีใช้ หรือว่าจะ หรือว่าจะ แต่ผมว่าใช้ skill แรกก่อนดีกว่าก็ได้นะเพราะมันก็ติด เอ๊ะทำไมดอกมันไม่ติดนะท่านผู้ชม วิธีสู้กลับมาตั้งหลักทันนะท่านผู้ชม เมื่อกี้เลือดไม่มีผมไม่ได้กด reset เลือดด้วยนะ แล้ว skill ก็รี cooldown ทำไมวงไงเนี่ย เห็นไหม มันมันจะดึง เออ วิธีลำที่ถูกต้อง อุ้ย ยอมแพ้แล้วท่านผู้ชม สำหรับเกม เดี๋ยวสอนลำสู้กับดาร์ก สู้กับดาร์กเป็นการแถมแล้วกัน เวลาสู้กับดาร์กอะไรมันต้องใช้อันติเลย อุ้ย กับผิด skill
อึ้งมาแล้ว
นี่ไอฟอร์เรนมันเป็นตัวที่เอาดาร์กไม่ได้นะ ถ้าออกแบบนี้อย่างเดียว
ขนมครกมา
เซตฟอร์เรนจริงๆมันเป็นแบบนี้นะท่าน
มาแล้ว หาเพิ่งตื่น
เป็นรถเกาะ
ยังไง ฮะ
รถเกาะ อันนี้ นี่ท่านผู้ชม ท่านผู้ชม นะ วิธีลำต่อเนื่องท่านผู้ชม ยังกับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้ว